ตรวจเชิงรุก ยี่สิบ ตลาดหลังคลัสเตอร์ระบาดขยายวงกว้าง ตรวจเชิงรุกในตลาด ยี่สิบ แห่งทั่วเมือง วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ นายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เปิดเผยถึงมาตรการในการควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมือง นครราชสีมาว่า เนื่องจากขณะนี้ได้เกิดคลัสเตอร์ตลาดสุรนารีซึ่งเป็นตลาดค้าส่งสินค้าการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน โดยมีผู้ติดแล้วเกือบ สามร้อย ราย กระจายไปตามตลาดสดต่างๆ ทั้งในตัวเมือง นครราชสีมาและต่างอำเภอ ทำให้โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาต้องรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามารักษาตัวจำนวนมาก จนต้องเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีกหนึ่งแห่งคือ โรงพยาบาลสนามลิปตพัลลภฮอลล์ ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ดังนั้นจึงอยากเสนอให้คณะกรรมการจังหวัดออกมาตรการป้องกัน ไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ตลาดสดเพิ่มอีก เนื่องจากมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขมีเกณฑ์ว่า ถ้าตลาดสดใดตรวจพบผู้ติดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ค้าในตลาดควรจะปิดอย่างน้อย สาม วันเพื่อทำความสะอาดทั้งหมด นายแพทย์เจตกล่าวอีกว่า ถ้ามีผู้ติดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องให้ปิดอย่างน้อย สิบสี่ วันเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่กระจายวงกว้าง เช่น กรณีของคลัสเตอร์ตลาดสุรนารี ซึ่งมีผู้ติดมากเกือบ สามร้อย ราย และส่วนใหญ่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ซึ่งช่วงแรกก็ปิด สาม วันและขยายเวลาเป็น สิบสี่ วัน เนื่องจากมีการแพร่กระจายวงกว้างแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการควบคุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะตลาดสุรนารีเป็นตลาดสดค้าส่งที่มีพ่อค้าแม่ค้าจากตลาดสดอื่นๆ ในตัวเมืองนครราชสีมามารับสินค้าการเกษตรจากตลาดแห่งนี้ไปขายต่อ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสนอให้มีการตรวจตลาดสดเชิงรุกในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาอีกประมาณ ยี่สิบ แห่งด้วย เพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ตลาดสดเพิ่มขึ้นอีก รวมทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะเข้ามาจับจ่ายซื้อของภายใน